โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันรีบอะค่ะ เฮ้ย ทำไมคุณถึงหน้าเหมือนฉันจังเลยอะคะ เฮ้ย ตั๋ว ระวัง จ้วยตวยเจ้า จ้วยฮ้องรถพยาบาลหน่อย มีคนโดนรถจน จ้วยตวยเจ้า โอ๊ย นักก็หา แล้วอย่างหน้าต๋าเหมือนเฮาแต๊ว่ะ ต๋าฝาดกะ ใช่
ที่รัก ทำไมที่รักช้าจังเลยอะ เอ้า แล้วทำไมไม่ใส่ชุดเจ้าสาว
อ้ายเจ้า น้องบ่ใจ้เจ้าสงเจ้าสาวของอ้าย
ที่รัก แล้วจะเล่นมุกภาษาเหนือทำไมเนี่ย ป่ะ แขกในงานรออยู่ป่ะ ไปเปลี่ยนชุด
น้องบ่ได้เล่นมุกนะ น้องบ่ใจ้เจ้าสาวของอ้ายแต๊ๆ อะ
ที่รัก ค่อยเล่นมุกหลังจากที่เสร็จพิธีแต่งงานก็ได้นะ ป่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน ป่ะ
ทำไมปวดหัวแบบนี้เนี่ย
คนไข้ฟื้นแล้วเหรอคะ
ที่นี่ที่ไหนเหรอคะ ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
คนไข้ล้มหัวกระแทกพื้นอย่างรุนแรง อาจจะทำให้เสียความทรงจำไปชั่วขณะ คนไข้พักผ่อนให้มากๆ นะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง เดี๋ยวหมอจะกลับมาตรวจอีกรอบค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อาติ อาติ เร็วเข้า แม่พามุกมาแล้ว รีบเข้าไปในงานเถอะ เดี๋ยวแขกจะรอ
บ่ น้องบ่ฮู้จักสูเขา จะหื้อน้องแต่งงานกับอ้ายได้จาใดอะ น้องบ่แต่ง
มุก นี่พูดอะไรเนี่ยฮะ เร็วเข้า เดี๋ยวมันเสียเวลา
บ่แต่ง จะหื้อน้องแต่งงานกับคนตี้น้องบ่ฮู้จักได้จาใดอะ น้องก็บอกแล้วว่าน้องบ่ใจ้เจ้าสาว น้องบ่แต่งงาน
ทับทิม ทับทิม ตั๋วเป๋นอะหยังก่อทับทิม หมอตี้เป๋นเปื้อนเปิ้นโทรมาบอกว่าตั๋วโดนรถจนอะ ตั๋วเจ็บนักก่อทับทิม เป๋นหยังก่อ แล้วตั๋วใส่ชุดแต่งงานนี่หยังเนี่ย เปิ้นบ่เข้าใจ๋เลยอะ
ทับทิมไหนคะ แล้วนี่คุณเป็นใครเหรอคะ
เปิ้นก็เป๋นแฟนตั๋วไงทับทิม ตั๋วเป๋นอะหยังเนี่ย ไปก็
ฉันจำได้แล้วค่ะ ฉันต้องไปแต่งงานอ่ะพี่อติรอฉันอยู่ฉันขอตัวนะคะ
อาตีไหนวะ ทับทีม ทับทีม
ไข่มุก นี่เล่นอะไรเนี่ยฮะ ไม่ใช่เวลามาเล่นตลกนะเสียเวลากันเยอะแล้ว
โอ๊ย น้องก็บอกแล้วว่าน้องไม่ได้เจอไข่มุก น้องก็เป็นเจ้าสาวของอ้ายตัวเองบอกไป10 รอบแล้วอ่ะทำไมแบบมีไผ่ฟังน้องเลยอ่ะ แม่คะพี่อติ มุกอยู่นี่ค่ะ
มุก
เนี่ยเจ้าสาวอ้ายมาแล้วเนี่ย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ย แล้ว ผมงงไปหมดแล้วใครเป็นเจ้าสาวของผมกันแน่
มุกเองค่ะพี่อติ เจ้าสาวตัวแต่ตัวจำมาได้กะฮู้กอกับเจ้าสาวตัวเนี่ยโดนรถจนหนา เป็นหยังพองกอกับว่าฮู้ น้องก็บอกแล้วอธิบายไป10 รอบแล้วเนี่ย
ทับทิม
ไอ้ขนุน ไอ้ขนุน แม่คะ ทำไมเราสองคนหน้าเหมือนกันจังเลยอะคะแม่น ทำไม เราสองคนหน้าเหมือนกัน
แม่ขอโทษนะ ที่แม่ไม่ได้บอกหนูทั้งสองคน ว่าพวกหนู มีฝาแฝด ตอนแม่เลิกกับพ่อ เราแบ่งลูกไปเลี้ยงกันคนละคน แต่แม่ดีใจนะ ที่วันนี้เราสามคนแม่ลูกได้กลับมาเจอหน้ากัน
ฝาแฝดเหรอ ฝาแฝดกะ
พี่คะ ขอโทษนะคะ เงินตกอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วย ผมคงเอาเงินนี้ไปรักษาแม่ผมไม่ได้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำอะไรของคุณนะคะ มาเทกาแฟฉันทิ้งทำไม แก้วนี้มันแพงนะคะ
คุณคะ คือว่ามีเด็กคนนึงอะค่ะ แอบเอายาใส่ในแก้วของคุณ
อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเด็กคนนั้นอยู่ไหนคะ
เขาไปทางโน้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อุ้ย หนู ทำอะไรของหนูเนี่ย
หนูขอหลบแป๊บนึงนะคะ
คุณคะ เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆมีหน้าม้าผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
หรอคะ
เออคุณคะ คือ ฉันจะไปหมู่บ้าน KOK อะค่ะ แต่ว่าไม่รู้ทางเลย คุณพอจะรู้ทางไหมคะ
หมู่บ้าน KOK เหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณตรงไปทางนี้นะคะ ตรงไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ตรงไปทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เสียงอะไรอะคะ
เสียงจามฉันเองค่ะ พอดีว่า ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะคะ
นางเด็กบ้า เอกสารเหรอ เฮ้ยเอกสารฉัน
อะไรวะเนี่ย
คุณตำรวจคะมีเด็กขโมยเอกสารฉันไปอะค่ะคุณตำรวจเห็นเด็กตัวเล็กๆขาวๆมีหน้าม้าผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
ผมเห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยตามจับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หายไปไหนเนี่ย
คุณตำรวจจับก้นฉันเหรอ
ผมเปล่านะครับ
นั่นไงคะเด็กบ้านั่นนะคะ
เฮ้ยหนูหยุดก่อนหนู หนู หยุดเดี๋ยวนี้นะหนู หนูหนูเดี๋ยวก่อน ขโมยของพี่เขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ รีบคืนของพี่เขาไปเร็ว
แต่เอกสารนี้ไม่ใช่ของพี่เขานะคะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงแกขโมยเอกสารจากกระเป๋าฉันเนี่ย
ไม่จริงค่ะ มันคือของคุณยาย
เนต หนูไม่ได้โกหกใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้โกหกค่ะ
งั้นพี่ขอดูเอกสารหน่อยได้ไหม
พี่ตำรวจคะ พี่ตำรวจเป็นคนดีไหมคะ
พี่เป็นคนดีค่ะ พี่เป็นตำรวจ เชื่อใจพี่ได้นะคะ
ฉันขอเอกสารคืนด้วยค่ะ
ไม่ได้หรอกนะครับ ผมต้องตรวจสอบเอกสารก่อนอะ หนูคะ เดี๋ยวหนูช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณกิ่งแก้วรอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันไปเอาน้ำอุ่นมาให้ค่ะ น้ำอุ่นมาแล้วค่ะคุณกิ่งแก้ว ดื่มสักหน่อยนะคะ
ทำไมฉันรู้สึกง่วงนอนจังเลยอะ
คุณแก้วอย่าเพิ่งหลับนะคะ เดี๋ยวคุณแก้วรบกวนเซ็นเอกสารนี้ให้หน่อยนะคะ เป็นเอกสารที่โรงเรียนคุณหนูมิลินนะคะนี่ค่ะ เซ็นตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้รอฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เมื่อไหร่ แกกับหลานสาว ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ ตามท้องถนนนะนะ ขอบคุณนะคะคุณนาย
นี่พี่แม่บ้านเอายาสลบให้คุณยายกินเหรอเนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้าพี่ตำรวจไม่เชื่อไปบ้านหนูก็ได้ค่ะ
โอ๊ย คุณตำรวจคะอย่าไปฟังเด็กเลยค่ะ ยังไงเด็กมันก็คือเด็กอยู่วันยังค่ำมาแหละค่ะ เชื่อไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงฉันขอเอกสารคืนนะคะ เสียเวลามามากละ
ไม่ได้หรอกครับ ผมต้องตรวจสอบความจริงก่อน ผมถึงจะคืนให้คุณได้ หนูจ๊ะ ช่วยพาพี่ไปที่บ้านหนูหน่อยสิ
ค่ะ
เฮ้ยคุณจะไปไหนอะ
เออ พอดีฉันมีธุระค่ะด่วนมากเลยต้องรีบไป
ไม่ได้ครับคุณต้องไปกับผมก่อน
คุณยาย
สวัสดีครับ คุณใช่เจ้าของบ้านที่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว รู้จักกับสองคนนี้ไหมครับ
เด็กคนนี้เป็นหลานฉันเอง ส่วนนั่นก็แม่บ้านฉัน
งั้น รบกวนคุณช่วยดูเอกสารนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ ฉันไม่เคยคิดจะยกสมบัติให้กับแม่บ้าน ไอ้ ฉันดูแลเธออย่างดี ให้ทั้งที่อยู่ ให้ข้าวกิน ให้เงินเดือน ทำไมเธอทำเรื่องแบบนี้กับฉันได้อะ
แล้วใครมันจะอยากเป็นขี้ข้าตลอดชีวิตอะฉันเองก็อยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะรวยอยากจะสบายอะ จะบอกอะไรให้นะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ยอมเป็นขี้ข้าคนอื่นอะ
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยอะ
งั้นแสดงว่า เรื่องทั้งหมดที่เด็กคนนี้เป็นคนบอก ก็เป็นความจริงอะสิครับ
ฉันว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะคะขอตัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณยังไปไหนไม่ได้ คุณต้องไปให้ปากคำที่โรงพักกับผมก่อน
คุณตำรวจ
เชิญครับ
คุณตำรวจคะฉันอธิบายได้นะคะ
มิลิน เก่งมากๆเลยนะจ๊ะหลานยาย
ค่ะ
พี่ไปดูเฮ้ยเร็ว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  กองไอ้กองเร็วเร็วมานี่ก่อนเร็วเร็วเร็วไปดูด่วนเลย
เฮ้ย จะไปไหนแล้วจ้าคนสวยสนใจไปเดินเล่นกับพี่ไหมจ๊ะ
บอกแล้วเว้ย
เมื่อกี้นี่ แซวฉันเหรอคะ
เออ แค่พูดเล่นๆขำๆนะครับ
เล่นๆเหรอคะ เมื่อกี้ยังกล้าอยู่เลยอะ ตอนนี้เป็นไรอะ
แค่จะมองหน้าเนี่ย ยังไม่กล้าเลยนะคะ หรือว่าคุณหรือเปล่า ที่เป็นคนแซวฉัน
ใช่ครับ ผมเอง ทำไมเหรอครับ คุณจะจูบผมเหรอ
ถ้างั้นเนี่ย พรุ่งนี้ไปเจอกันที่ร้านนี้นะคะ
ฮะ
ทำไมอะคะ คุณไม่อยากไปดื่มอะไรกับฉันหน่อยเหรอ
เออ ครับ ไปครับ
ฉันจะรอนะคะ
เอาว่าเพื่อนพัด มีสาวชวนไปกินข้าวอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
สวัสดีครับ
หล่อน่ากินขนาดนี้เนี่ย วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
เออเอิม
ตรงเวลาดีนะคะ เชิญค่ะ
ครับ
ไวน์แก้วนี้เนี่ย เป็นไวน์ที่แพงที่สุด แล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะ ลองดื่มดูก่อนสิ
อ๋อ ผมไม่ดื่มครับ
แต่ว่าฉันสั่งมาแล้วอ่ะ แล้วฉันก็จ่ายเงินไปแล้วด้วย น้องคะ เอาอาหารมาเสิร์ฟเลยค่ะ
ได้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราทานเสร็จแล้วเนี่ย เราไปต่อกันที่ห้องฉันไหมคะ
เออ คุณครับผมว่า มันเร็วเกินไปอะครับ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยค่ะ เอาจริงๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมากขนาดนั้นนะ คุณไม่อยากไปหรอคะ
เออ คือว่า
ฉันอยากให้คุณมาเป็นของฉันน่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดี
อ๋อคุณครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ว่าไงมีอะไรเพื่อน
ไอ้กง วันนี้กูมาที่ร้านอ่ะมีเรื่องอะไรไม่รู้แปลกๆว่ะ ผู้หญิงทุกคนในร้านอ่ะเข้าหากูทั้งหมดเลยนะเว้ย แถมผู้หญิงคนนั้นอ่ะยังชวนกูไปบ้านเขาอีก กูจะทำยังไงดีวะ
นี่เองบ้าไปแล้วเหรอไอ้พัด ผู้หญิงชวนไปบ้านก็ไปดิครับ
เออ แค่นี้ละ โถ่ย โทรหาไอ้กงก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอาวะ ไปก็ไป
สุดที่รักจ๊ะ
เรียกผมสุดที่รักเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ก็อยู่กันสองคนน่ะจะให้เรียกใครล่ะ
<laughs> ทำไมเรียกผมแบบนั้นล่ะครับ
เอ้า หรือจะให้เรียกผัวจ๋า ก็ได้นะเรียกผัวจ๋าก็ได้นะผัวจ๋าผัวจ๋าผัวจ๋า
เฮ้ ย เฮ้ยคุณ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา มีผู้หญิงเขาจะมาลวนลามผมอะแล้วก็ ตอนผมออกจากห้องน้ำเนี่ยนะเขายังเรียกผมว่า สุดที่รักสุดที่รัก เฮ้ยฟังแล้วขนลุกมากเลยอะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหล่อก็ได้ ว่าแต่ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วอะ พร้อมไปต่อหรือยังคะ
เฮ้ย คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะลวนลามผมเหรอ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอซ์ จัดการต่อได้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยประตูเปิดไม่ได้ครับ
จะรีบไปไหนละจ๊ะสุดหล่อ ขอดูความหล่อใกล้ๆหน่อยสิ
เฮ้ย คุณ ช่วยผมด้วยคุณ ช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ผู้หญิงร้านเนี้ยสิเขาเป็นบ้ากันหมดแล้วเราต้องหนีคุณ
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อนนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณเล่าให้ผมฟังก่อน
ก็ผู้หญิงร้านเนี้ยสิเขาทั้งลวนลามผม เรียกผมสุดที่รักผัวจ๋า เฮ้ยฟังแล้วขนลุกกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วยังไงอะครับคุณไม่ชอบเหรอ
ชอบบ้าอะไรเหรอคุณน่ากลัวจะตาย เราต้องหนีนะ
จะรีบหนีไปไหนล่ะ ก็คุณน่ะหล่อซะขนาดเนี้ยมันก็น่ากินจริงๆนะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยนะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ อย่าบอกนะว่าพวกคุณร่วมมือกันอะ
ก็ใช่นะสิ คุณจะได้รู้ไง ว่าการที่ผู้หญิงถูกผู้ชายแซว มันรู้สึกยังไง ฉันว่าตอนนี้คุณรีบออกไปได้แล้ว ก่อนที่พวกเราจะกินคุณจริงๆ
เฮ้ย
ผัวจ๋า